สวัสดีครับ เรา Samsung Party นะครับ วันนี้จะมา preview ตัวเครื่องนะครับ Samsung Galaxy A5 นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ Galaxy A นะครับ พร้อมขอบโลหะนะครับ รุ่นนี้จะมีดีไซน์ที่บางแล้วก็เรียบหรูนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือขอบโลหะนั่นเองนะฮะ สำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED นะครับ ขนาด 5 นิ้ว ความละเอียด HD นะครับ 720p พร้อมกล้องหน้านะครับ ที่อยู่มุมขวาบน 5 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ จะมีปุ่มปรับระดับเสียงสนทนานะครับ ด้านบนจะมีเพียงรูไมโครโฟนสำหรับบันทึกวิดีโออย่างเดียวนะครับ ไม่มีปุ่มหรือพอร์ตใดๆ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ จากเห็นด้านบนนะครับ ขวาสุดจะเป็นปุ่มล็อกและปลดล็อกตัวเครื่องใช้ร่วมกับปุ่ม power นะครับ ตรงกลางจะเป็นถาดสำหรับใส่ Memory Card นะครับ ซึ่งรุ่นนี้รองรับสูงสุด 64 กิกนะครับผม ถัดลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นถาดใส่ซิมแบบนาโนซิมนะครับสำหรับถาดใส่ซิมแล้วก็ Memory Card นะครับ จะต้องใช้เข็มจิ้มเพื่อดึงถาดออกมานะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่สามารถถอดฝาหลังได้นะครับผม ด้านล่างจะเห็นรูไมโครโฟนสำหรับสนทนานะครับ แล้วก็พอร์ต Micro USB สำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เพื่อโอนถ่ายข้อมูลหรือว่าเสียบสายชาร์จนะครับ ถัดมาจะเป็นช่องต่อชุดหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะพบกับกล้องความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นแฟลช LED นะครับ ด้านขวาจะเป็นลำโพง speakerphone นะฮะ สำหรับ การใช้งานด้านต่างๆของ Samsung Galaxy A5 นะครับ ติดตามชมจากรีวิวเร็วๆนี้ครับผม